ต้องเป็นตีที่กาวที่สุดเว้ยใช่ป่ะ
มาขนาดนั้นเลยเหรอมาขนาดนั้นเลยเหรอ
เออต้องได้ดิวะ
ไม่มีไออันเนี้ยอะไรวะเขาเรียกว่าไม่มีอะไรนะ
ต้องกาวดิวะ กูกับแมททิสอ่ะ กูอยากได้แมททิสอะตอนเนี้ย
ไม่มี
กูอยากได้แมททิสแล้วก็หรือว่า
Mask of Sleep เฮ้ยโว้ยวงบีบลืมไปเอ้ยข้าม
บราซิลไล
เป็นไงล่ะหน่วยเป็นไงล่ะหน่วยบีคอนนำไปก่อนด้วย
กูต้องการ ตูน ตูนตูนตูนตอนแรกกูต้องการแมททิสไม่ก็อีว่าตอนเนี้ย
ว่า อะไร
แมททีดี ดีแล้วตอนนี้
ไม่แมททิสก็อีว่าที่กูอยากได้อ่ะ
เฮ้ยคนออกจากตรงนู้นคนออกจากตรงนี้ เห็นไหม
โอเคครับ
เปิดโดนแป๊บ
เปิดเลยเปิดเลย นะกูอยู่คุ้มครองมึงเลย
บัตรเท้าหนึ่งตัวบัตรเท้า มาเข้านี่มาเข้านี่
เฮ้ยอา 301
เฮ้ยมานี่คนนึงมานี่คนนึงมานี่คนนึงมาสองคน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันบวกกันมันบวกกันมันบวกกัน
เฮ้ยมันมีสองตีเนี่ย
เจอแล้วเว้ยไอสัตว์อีว่า
เราเอาตีตรงนี้กันไหม
เอาใกล้ๆก่อนเอาใกล้ๆก่อนเอาใกล้ๆก่อน
เดี๋ยวว่า มันใกล้หมดเลย
กูพร้อมบวกไอ้สัตว์
มันใกล้ หมดเลยซ้ายมีซ้ายมี
ก่อแตกคนนึงก่อแตกคนนึงก่อแตกคนนึง
อุ้ยกับน็อกกับน็อก
ไม่โดนเลยเฮีย
เสียงรถด้านหลัง ด้านในบ้านมี ตุนโอ้กี่ตี้เนี่ยกี่ตี้
มันดาวคนนึง
โดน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 
เอาล็อกโบยิงไม่โดนเลยว่ะ
เอาว่าง40 50
กูศูนย์นะกูศูนย์นะ
Throwing thermite grenade. Control ซ้ายที control ซ้ายทีกำลังเอาโดนไปปีนเอากำลังเอาโดนไปปีน มีหลังพุ่มหลังพุ่มหลังพุ่ม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กูรอช้าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงนู้นบอลอยู่ตรงนู้นตรงนู้น
โดนหัวโดนหัวโดนหัว
พอเฮ้
ปาระเบิดนะ
มีกี่ตีครับเนี่ย รอล้านตี้
โอ้ยเหี้ย ตอนเนี้ยกู
โดนทิ้งโดนทิ้ง
โอ้ยก็แตกครับตรงนู้นก็แตกระเบิดโดน
สวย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 ยิงเลยยิงเลยยิงเลย กูไม่มีกระสุนแล้วต้องเก็บไว้
เอาชาร์จตรงนี้ได้ตัวเดียวตัวเดียว
ดูเลยเอาเลยเลย
โอ้โหกรอบม่วง
ขอบม่วงตัวไหนขอบม่วง
เวทกอกับแตก
ระวังแกนะ
ก่อแตกก่อแตก
เจ็บมากคอติดเจ็บมาก คอติดน็อก
ตาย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 
มันหนีหนึ่งตัวมันหนีหนึ่งตัว
ตาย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 กูทำนะกูทำนะ
เฮ้ยบัตรเอาบัตรเอาบัตรเอามันโดดโอ้มันโดด
ไปตัวหลังไปดู ก็แตกก็แตก
เฮ้ยเฮ้ยเวทมาเวทมา
น็อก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 
เวทให้ได้เวทให้ได้เวทให้ได้ เฮ้ยเฮ้ย
หลังก็แตกก็แตกเวทก็แตก
เฮ้ยมันไม่ตาย
น็อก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 
สวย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 
ใจดู
ตูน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 
หมดเด้อ
ไปตูไปตูไปตู
เฮ้ย
ว้าว้าว้า
เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อวงมันอยู่ตรงนู้นวงมันอยู่ตรงนู้น
โอเค
ดิวชุบก่อนดิวชุบก่อน
ตัวเอาเลยตัวเอาเลย
ว้ามาว้าว้ามาว้ามาว้ามา
เอาเลยมาเลยมาเลย ชุบเลยชุบเลย
รอรูรอรูรอรู
ช่วยทำมาหากินเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่
อยู่ใกล้ๆเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
เราขึ้นไหมขึ้นนี่ ขึ้นบนบนขวาบน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว กูเห็นแล้ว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 
ร้อยของเต็มลาไปก่อน
ขึ้นมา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 
ขึ้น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 ไปขึ้นไปขึ้นไป ไอ้เหี้ยขึ้นไปเลยสัส
เอ๊ะ
เฮ้ยไม่ถึงเฮ้ยมันยิงผมมันยิงผมก็มาดิ
ยิงมัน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 ยิง
วิ่งยิงมาดิกูจะวิ่งจู๊ก็ให้สัส
อยู่ไฮกาวอยู่โอ้ยอ้าว
ไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ย airdrop airdrop มีแสง
โอ้ย
airdrop airdrop
เจ็บมาก
ไอ้ดอกไอ้ดอกพิเศษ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 
ไปดีไปดีขอ PK ขอ
ไปดิ
PK
มีอะไรวะ
เอาเลยไปเลย
หา
มีที่
PK
ก่อน
อะไรบ้างมีที่อะไรบ้างมีที่อะไรบ้าง
PK เฮ้ยเป็นไงอาการเป็นไงอาการ
มีที่อะไรบ้างวะ มีที่อะไรบ้างวะ
ขอ PK PK
หาแป๊บมีอะไรวะ
จะลงบีบหรือเปล่าวะ
เออปืนสีเขียวเนี่ยเอามา
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
โอ้โหลองโบ
ทำไม โอ้โหลองโบ
โอ้มึงอ่ะปืนโอ้ไปคุยกับมันมึงไม่เอาแล้วไอ้สัส
เฮ้ยมี
เฮ้ยระวังระวังระวังอย่ามัวแต่เก็บอย่ามัวแต่เก็บ
เหลือหนึ่ง
กูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
มีไอ้ดอกเอ้ยตรงนี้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 เอาหรือเปล่าวะ
เอาโดนไปบินอยู่
ไม่หรอกเอ้ยเอ้ยเอาอย่าง ร้อน
เดี๋ยวนะตัวมึงจะบีบตูดมึงนะไอ้เหี้ยจริง
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
เอ้ย
ไอ้ดอกนี้ขอ PK ขอ PK
วงกำลังขยับมึงนี่ขยับ วงจะมาบีบตูดมึงนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ย
มันจะบ้างมันจะบ้างวะ
มีอะไรบ้าง
เอาไม่ god พาวเลย
โอ้โอ้เอาเลย
โอ้เอาจะเอาก็เอาอ่ะกูไม่เล่นแล้วปืนเนี่ยเฮ้ยกูขอ
เอาอยู่ดีๆเอาแต่ก็เปลี่ยนใจเว้ยเฮ้ย
กูขอ R301ไอ้สัส
เอาครับพี่
กูจะ 301ไอ้เหี้ย
งั้นเอา Prowler นะงั้นเอา Prowler นะ
กู 301ไอ้สัส
เอาเลยครับ
กูได้ปืนโปรดกูได้ปืนลูกรักกูแล้วไอ้เหี้ย ปืนในฝันกู
SMG ทั้งคู่อะตอนเนี้ย เฮ้ย
เอ้ย
มันบวกกันตรงไหนเนี่ย
ลุง
มา
นี่
กูสแกนนะสแกนนะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กลับบ้านนี้กลับบ้านนี้กลับบ้านนี้
ใช่บอกกันอยู่เอาบ้านไหนก่อน
เราอยู่ไฮเกาเราอยู่ไฮเกาเราอยู่ไฮเการอมันฟัดกันก่อนรอมันฟัดกันก่อนไหม
เอาไหนไหน
นี่มันนิ่งมันนิ่งเฉยมันนิ่งเฉยยังไงยังไง
อย่าระวังขวาระวังขวาระวังขวา ขอดูในบ้านก่อนว่ามีคนขอสำรวจคนก่อนมี1
รอลูรอลู
2ตีนี้มี2 2หรือ3วะหาก่อน มี3มี3มี3
สามเอาไงเอาไง
เดี๋ยวดูในบ้านนี้ก่อนโอ๊ย
รอก่อนรอก่อน
เฮ
เฮ้ย้
ยบวกกันอยู่บวกกันอยู่
เนี่ยมี3มี3 ครบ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 มี9คน
สาม ให้กูปาระเบิดปะให้กูปาระเบิดปะ
ยังรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอนิ่งก่อน รอมันบวกกันก่อน
นิ่งๆก่อนนิ่งโอ๊ยโดนโอ๊ยโอ๊ย ตัวเองไม่ได้โดนยิงจะเอาร้องโอ๊ยทำไมวะ
เออมันโอ้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
จะร้องโอ๊ยทำไมวะ เออ
โอ้ยทำเหี้ยอะไร
จะร้องโอ๊ยทำไมวะ
ไอ้สัตว์ มึงโดนยิงมึงเข้ามากระโดดมึงโดนยิงเหี้ย
เออ เออจะร้องโอ๊ยทำไมวะ
มันทำเหี้ยอะไรมึงจะร้องทำเหี้ยอะไรสัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยมันยิงกันอยู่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 
มันใช้สไน มันยิงกันปุ๊บปังปุ๊บปังสไนสไน
รอคิดอัพรอคิดอัพรอคิดอัพ
เดี๋ยวเป็นโดนผีแป๊บมันเปิด
อ่า
portal ready มันเปิด portal ready มัน
เออ โอเคโอเคโอเค
เข้านี่มันเข้านี่มันเข้านี่มันเข้านี่ แล้วกูบึ้มอะไรวะ อ๋อมันเปิดประตูหลอกมันเปิดประตูหลอกมันเปิดประตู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 หลอกประตูหลอก
อะไร
แต่ระวังไอ้ตี้ทางขวาเรามากเลยว่ะ
กูระวังที่ทางขวามากกว่า
ทางขวามันปั๊มเกาะ
ผม
ผมดูซ้ายอยู่
ทางขวามันหลอดแล้วได้อยู่ใกล้
ซ้าย ซ้ายมันมาแน่
เนี่ยมันอยู่ในบ้าน
ซ้ายมาแน่ระวังไว้
ขวามันอยู่บ้าน
ซ้ายมันมาแน่เรารอ
ซ้ายมีคนขยับตรงนี้ซ้ายมีคนขยับมา
ใช่ ตามมาแน่วงบีบตามมาแน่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  วงบีบแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยไปงั้นแหละ
มึงจะรถต้องเหี้ยอะไรสัตว์โดนมึงโดนไอ้เหี้ย สัตว์เดือด มันต้องเหี้ยเนี่ย โดนมึงโดนนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฟันกันอยู่
โอ้ยกันอยู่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 
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
บอกแล้ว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 
เฮ้ยปวดแล้วปวดแล้วปวดแล้ว
เอาไปเอาไปเอา
รอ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 
รอรอรอเลย
ทุกคนพร้อมยังทุกคนพร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอายังเอายัง ปาระเบิดแล้วกูปาระเบิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ระวังบ้านนู้นระวังบ้านนู้น
쟤네 못 봤겠지. Backing out of my drone. I'm good to go.
ปาระเบิดไปแล้วไอ้สัตว์ ว่าระเบิดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
กอแดงกอแดง
เฮ้ยเฮ้ยโดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้ว
เฮ้ยผ่านล้มผ่านล้มผ่านล้ม
กูดูเหี้ยเนี่ย เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยมันล้มแล้วก็เอาเลย
สามดิ
เฮ้ยมันบวกกันอยู่มันฟัดกันอยู่มันฟัดกันอยู่ ใส่ท่อนโดดอยู่ใส่ท่อนโดด
อะไรสัตว์
เฮ้ยมันหน่วงตายเฮ้ยเฮ้ยเหลืออีกเหลืออีก
Squad is dropped for good. This is the last squad.
ลังหินนี่ลังหินนี่โอ้ย
นู่นเลยนู่นเลยนู่นเลย
อีกคนนึงอีกคนนึงโอ้ยอยู่ไหนวะ
สามนะกูสามนะ
อยู่ไหนอะอีกคนนึงอะ อีกคนนึง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงผมตรงผมตรงผม
บนบนบน
กู
เฮ้
อ๋อนี่ก็มาดิ
ไอ้
ย
สัตว์ต้องมาดิวะไอ้เหี้ย มาดิวะ
อี
มาดิวะสัตว์
Are the Apex champions.